สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่หกสิงหาครับ อยู่ประเทศบาห์เรน เอ่อผม มา กักตัว พอดีมาเล่นดนตรีอยู่บาห์เรน <coughs> โอ้ยขอโทษจาม มากักตัวพอดีแพ้อากาศนอนแอร์ทุกมื้อครับอยู่ใน โรงแรมโรงแรมเขา มันเป็นตึก ตึกอะ ส่วนมากเขาเจ้าจะพักกันอยู่ตึกเมื่อกี้เพิ่งมีอาหารมาส่งครับมื้อนี้วันที่หกสิงหา <coughs> โอ้ยโอ้ยไอกะ ขณะนี้เวลา เที่ยงห้าสิบครับอยู่ไทยประมาณสี่โมงแลง สี่โมงห้าสิบ จานนัดตัวนี้ออกจากออกจากหู้ครับ
ไม่ยังสันครับ
<laughs> บูฮู้ครับ
ผมผมไก่ต้องมึง จัดจักบาท
ว้า น้ำกิน
เรา
<coughs> เอาคือจามดีเนี่ยบัดเนี่ย
เราขาวนี่ มันให้กินมือละซ้ำ
น้ำกินเขาให้มาถังเดียวครับ <laughs> มาแกะแกะเบิ่งอาหารกัน
ไข่ไอ้ไข่ไข่ไอ้ไข่
เดี๋ยวให้จานนัดแกะดีกว่า
ไข่เย็นมือสองเลยครับ ว้า
ให้จานนัดแกะให้เบิ่งก่อน ว้า
เป็นจังได อากาศ
คือ
ม่วน
รุ่นกันครับรุ่นกัน
งั้นจะรู้แล้วนะเห็นอันนี้ อ่ะ อ๋อ
มาแล้วครับ มีถุงครับมีถุงมีเจลสามเจล
เออแก้วสามลูก
แกะแล้วครับ
เดี๋ยวนะเริ่มนะครับ รุ่นรุ่นไอ้วันที่เป็นยังเอา
พัดเขาพัดเขา ข้าวผัดครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เพิ่งสิให้เบิ่งนะมันมีหยังอยู่ทางหลังขออนุญาตจกเลยครับ
จกแล้วครับ ขออนุญาตจกครับผม
ผมมักจกจักหน่อยอยู่เลย นี่คือผมหยังเนาะบาด จังบ่กูบาด ไก่ครับผม
มาเลยครับตอนไก่ครับ นี่ครับมาเป็นชิ้นเลยครับ
นี
เครื่องเคียงเหมือนอาหารแกงภาคใต้เฮา
่
เครื่องเคียงมันมันจะออกกินฉุนๆแน่แต่ว่าก็เริ่มจะชินแล้วครับ
ยอดครับ ให้ก่อน เสียงไปใส่วะเสียงดีเลยวะ
หาตอนไก่ <laughs> แต่ว่าเขาได้หลายอีหลี
กินเบิดบ้านเลย งานเนี่ยงานหนึ่งอยู่สามคนกินสามคน
อืม จากนั้นกำลังคุยครับสงสัยบ่ครับเป็นหยังคือเอามือคุย
เห็นนะครับนี่สอนผมครับ
<laughs> สอนครับเดี๋ยวจารย์นัดสิเฮ็ดสอนให้เบิ่งครับ
เดี๋ยวผมไปเอาเป็นผมมันก่อน
รอสักครู่ เกิดยังขึ้นตอนนี้กำลัง ไปเอาสอนครับนั่นครับครัว นี่จานัดกำลัง กำลังผลิตผลิตช้อนเองครับ
เนี่ยก่อนเลย
มาแล้วมาแล้ว
เสียเมียนเราไปอยู่
นี่ครับซ้อนมาแล้วเอ้าคือเป็นฟอยล์เนาะบัด
เอ้าไอ้กะ ก็มีสูตรอยู่ ขออนุญาตใส่อีกครับ
คือว่าอยู่โรงแรมมัน บ่มีสอนอีหลีนะครับ
มักสอนใหญ่หรือสอนหน่อยตามสบายเลยครับ อันนี้ให้มาข้ามใหญ่ก็เอาแบบนี้เลยก็ได้ครับ นี่
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
สอนครับ เรียบร้อยให้ยายกินอะไรจังซี่ครับ นี่
ใส่ละ
นี่โต
แก้วคือเก่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มกัน
อันนี้ของหวานมั้ง
ดุนกัน
อ๋อ
บ่ซอสครับเป็นซอสซอสออกเปรี้ยวๆหน่อยจังหน่อย
มันมันคล้ายๆที่ว่าน้ำสลัดก็ก็เฮ็ดได้เด้ คันสิกินแต่สลัดนี่อันนี้
เอออันนี้ของหวานครับเป็นถั่ว ตัว
อันนี้
เป็นถั่วถั่วเขียว
อืม
ถั่วเขียวถั่วเหลือง
ชิมก่อน
จะออกรสชาติหวาน
แล้วเรื่องให้อันนั้นบ่ปะ เรื่องให้ขนม นี่สูตรใหม่อ้ายตัวนี้
ๆนี่ อันนี้พระเอก อันนี้เหมือนถ้าเป็นบานเท่ากับเป็นพริก เป็นพริกนะครับ
อืมบ่
มันจะมีรสชาติเผ็ดๆเนี่ย
ยังกะซาง
แต่ว่าจานนัดนี่เราสิกินบ่คือหมู่เราสิเอามามิกเข้ากัน <laughs>
นี่
ไอ้ มันน้ำสลัดใส่กับบักพริกกันล่ะมันก็เป็นรสชาติแปลกๆที่พวกเขากินได้ครับผม
เจ้าผมดูครับบ่ตาย
เขาเอามาให้กินได้ว่าตาย
บ่ตายสี่มื้อแล้ว สี่เลยเนาะสี่หรือสาม
สี่
กับการกินอาหาร
เจ็ด
กับการกินอาหารอีก
เจ็ดสามสามวันครับ เขาวันที่สามเริ่มเริ่มจะชินกับอาหารพวกนี้แล้ว
บ่ตาย อืม มีเดียวเฮาก็
มิกแล้วก็สันครับพี่ที่สันครับ
อืม
เขาเที่ยง ถ้าเป็นเวลาอยู่ไทยก็ ช่วงสี่โมงเลย
หาโมง
สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นนี่แหละ ขออนุญาตตั้งกล่อง แกะก่อน
แล้ว
แก้วคือเก่า
ที่บ้านเจ้ามีใส่บ่ส่วนแนวนี้
<laughs> เปิดขึ้นมาครับแก้วพริกครับแก้วพริก อันนี้น้ำสลัด
มีรูปผมไปถ่ายไว้บางเว็น
อันนี้ของหวานครับ อาหารที่เขาจะเอามาให้ส่วนมากเขาจะจะใส่ฟอยล์แบบนี้
แซ่บอยู่เลยครับ
ปีนได้ครับ
แต่ว่าบ่แซ่บได้แซ่บอยู่
ปีนได้ความได้
แซ่บแซ่บ
แกะครับแกะ โอ้ย ขออนุญาตกินข้าวกันครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
โดย
โดยบ๊ายบาย โอ้ยอยู่บาเลียนบ่มีโดยดอก บ๊ายบาย